เนี่ย
ปอละหมออีปอ มันล่นออกปุ้น มันเปิดนักล่ำเปิดแค่พอดี
โอ๊ยปีเย่
ไอ้ซ่ออย่างมาอุดดีๆอ๋อมันออกหมดแล้วเนี่ย
ลงไป เอาไฟมาอุดดีๆหมอ เฮ้ย ดอก
หัวหน้าดู ตายละ
สนุกกันจัง
เนี่ยมันออกตรงนี้อ่ะเนี่ย เห็นดิเห็นน้ำไหม
หอเอะนอค่ะ ตัวยุปุ้นจะหันได้ไดน่ะ เออก็
เอ้ยมานอนมานอนเดี๋ยวผม พี่สายเข้า หนึ่งแอน หนึ่งสองสาม ใช่เนาะ
ว่ายนะหนูไป ไม่เอาอยู่